สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันกับดอน INZEUS นะครับนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ Smart Solution วันนี้เราเราจะพักกันคุยเกี่ยวกับพวก Smart Home ละ เพราะว่าเราก็คุยกันเยอะมาคุยตั้งแต่เรื่องของ Home Security นะครับ คุยเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของ Home Automation นะครับ หรือว่าเรื่อง Lighting ละ เดี๋ยวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะเบื่อละนะครับ แต่วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เราจะคุยในเรื่องของถ้ามองไปในมุมของผู้ประกอบการนะครับ เช่น เจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของ ผู้ประกอบการ เช่น โครงการบ้านจัดสรร โครงการพวกพูลวิลล่านะครับ เจ้าของร้านอาหาร หรือว่าโฮมออฟฟิศประมาณ สาม ชั้น ห้า ชั้นต่างๆ ตอนนี้ ระบบของ Smart Solution มีอะไรบ้างที่มาช่วยให้ชีวิตต่างๆของของผู้ประกอบการได้แบบดีขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะเริ่ม คุยกันก่อนว่าความต้องการเนี่ยมันมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้าง ผมได้มีโอกาสได้ไปที่ภูเก็ต แล้วก็ได้คลุกคลีกับ ทางด้าน partner เจ้าของพูลวิลล่าหรือว่า นักธุรกิจต่างชาติที่เข้ามาซื้อพวกพูลวิลล่าในภูเก็ตนะครับ ผมก็พบว่าจริงๆแล้วอ่ะทางชาวต่างชาติอ่ะเขามีความต้องการพูลวิลล่าที่ภูเก็ตเนี่ยเยอะพอสมควรนะซึ่งก็มีการปลูกขายหลังหนึ่งประมาณ สามสิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรรู้ไหมครับ คือพูลวิลล่าเนี่ยเขาจะมาอยู่กับประมาณ สาม เดือน แล้วก็บางทีก็ไปเยอรมันไปสวิสทีนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยพูลวิลล่าเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการในการอยากรู้ว่าระบบไฟระบบกล้องต่างๆที่อยู่ในพูลวิลล่าหรือว่าระบบการบริหารจัดการพวก swimming ต่างๆ หรือการทำความสะอาดต่างๆเนี่ยจะทำได้ยังไงเขาก็จะมีความกังวลเพราะเขาไม่ได้อยู่ตลอดเหมือนเหมือนบ้านคนไทย ดังนั้น requirement ตรงเนี้ยเจ้าของพูลวิลล่าต่างๆเขาก็เลยมี การปรึกษากับทาง INZEUS ดู ก็คุยกันว่า เออหนึ่งตัวพวกระบบไฟทั้งหมดเนี่ยทำไงให้ อ่าสามารถสั่งด้วยเสียง ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติจะสั่งเป็น Google ภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็น Alexa ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องมีการสั่งด้วยเสียงได้นะครับสองอ่าพวกม่านไฟฟ้าเนี่ยในบ้านเนี่ยต้องสามารถควบคุมได้มีอ่า Master Control Pad เพราะว่าบางที เพื่อนหรือใครต่อใครมาที่พูลวิลล่าเนี่ยคือเขาก็สามารถที่จะแบบมาแค่กดปุ่มปุ่มเดียวปุ๊บ สามารถที่จะแบบเปิดเปิดปิดปิดไฟต่างๆได้ การเดินเข้าห้องน้ำไฟเปิดปิดเองต่างๆเนี่ยก็ปรึกษาแล้วเราก็ออกแบบนะครับ ดังนั้นผมก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ว่าอย่างเช่นพวกพูลวิลล่าต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบนะครับ เช่นการควบคุม Lighting ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ การ เดินพวกระบบ network นะครับ อย่างเช่นพูลวิลล่าส่วนใหญ่มันอยู่บนเขาหรือว่าอยู่ในที่กันดารนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยแข็งแรง เช่นบางทีมีเน็ตของ ที โอ ที มาของ เอ ไอ เอส มา จริงเราสามารถที่จะวางระบบให้เน็ตวิ่งเป็นแบบสองเส้นเข้ามาในโครงการพูลวิลล่าแล้วก็ทำ redundancy หรือว่าทำทำการแบบถ้าเกิด ที โอ ที เกิดเน็ตมีปัญหาสามารถที่จะใช้ backup link ของ เอ ไอ เอส หรือว่า True ก็แล้วแต่ ทำให้โครงการพูลวิลล่ามีเน็ตที่ค่อนข้างเสถียรซึ่งภูเก็ตมีปัญหาเรื่องเน็ตเยอะมาก บางที รถสิบล้อชนเสาไฟฟ้าปุ๊บล้มไปทั้งโครงการบางที ส่วนของเน็ตก็จะหายไปเลย ซึ่งพูลวิลล่าเนี่ยเขาต้องการเน็ตตลอดเวลา เราก็ออกแบบและสองพอ เข้ามาในพูลวิลล่าเนี่ยเราจะออกแบบให้มีสายแลนต่อกับพวก Access Point ซึ่งเราก็จะใช้พวก UniFi หรือ Cisco ต่างๆเนี่ยติดเพื่อขยายสัญญาณ Wi-Fi พูลวิลล่าอย่าพูดถึง เอ ไอ เอส ครับผมไปทดสอบ เอ ไอ เอส บนแถวลายันพูลวิลล่านะ เอา ห้าจี กดนะความเร็วได้แค่ ยี่สิบ เมก ดังนั้น เราคิดว่าเราจะไปใช้พวกเน็ตพวก เอ ไอ เอส หรือ True อะไรเงี้ยบางทีมันเป็นเกาะเป็นไปได้ยาก ดังนั้นการเตรียมความพร้อมของ Wi-Fi เนี่ยสำคัญ นะครับนอกเหนือจากนั้นปุ๊บเนี่ยพูลวิลล่าเนี่ยเขายังต้องการให้ให้แม่บ้านมาทำความทำความสะอาดตลอดแบบเดือนละครั้งหรือบางทีก็สองอาทิตย์ครั้ง ทีนี้เขาก็ไม่อยากให้กุญแจกับทางด้านของแม่บ้าน เขาก็ใช้วิธีการติด Smart Door Lock ของเรา ซึ่งมันสามารถจะสั่งเปิดประตู มันจะเป็น Zigbee นะครับ สั่งเปิดประตูจากในมือถือได้เลย สมมติแม่บ้านมาถึงปุ๊บไม่ต้องให้ password ไม่ต้องให้อะไรทั้งสิ้นเลย เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมาขโมยของ ก็แม่บ้านก็ไลน์มาคุยกับเขาว่าเออตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วนะ เขาก็กด unlock จากในมือถือประตูก็เปิดล็อกได้เลย ดังนั้น หรือเขามี maid อ่า เป็น เขาอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาในการกด door lock เขาอยากจะให้ password แบบหนึ่งครั้งแต่มัน expire ไปเลย เขาก็สามารถที่จะส่งให้รหัสตรงนี้มาให้ maid เลือก maid login เมื่อไหร่ปุ๊บ รหัสนั้นก็จะไม่สามารถใช้ได้อีก อันนี้เขาเรียก one time password นะครับ แล้วก็พูลวิลล่าหลายหลังเนี่ยมันเป็นเจ้าของ owner เขาซื้อไว้เพื่อจะให้ฝรั่งเช่า ทีนี้ประเด็นก็คือเขาก็เอาตรงนี้วิลล่าไปโพสต์ Airbnb แต่ว่าตัวเจ้าของบางทีอยู่เชียงใหม่บ้างอยู่ขอนแก่นบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็อยากทำธุรกิจ Airbnb ก็คือพอเขาโอนเงินมาปุ๊บ อ่ะทีนี้ประเด็นก็คือจะให้ password ให้กับคนคนที่มาพักพูลวิลล่าทำยังไง เขาก็ใช้วิธีการส่งรหัสนะครับ เป็นแบบ effective period ก็คือสมมติคนเช่าเช่าสามวันเขาก็ใส่รหัสตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่สาม ดังนั้นคนเช่าเขาได้รหัสปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปกดรหัสที่ door lock เขาสามารถเข้าวิลล่าได้ พอเข้าวิลล่าได้ปุ๊บเขาก็ไม่ต้องแบบสแกนนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยให้ยุ่งยาก หลังจากนั้นพอรหัสผ่านไปสามวันปุ๊บมันก็ expire มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าวิลล่านี้ได้อีก นะครับ ดังนั้นในการจัดการพวกการระบบการให้เช่านะการควบคุม lighting ต่างๆ รวมถึงเขาก็มีติดกล้องเลยนะครับ กล้องส่วนใหญ่ของพูลวิลล่าก็จะเป็นแบบกล้องตรงแถวโซนตรงหน้าประตูทางเข้าทางคุมที่จอดรถนะครับ หรือว่าตรงช่องที่ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นช่องที่มีความเสี่ยง หรือว่าตรงแถวโซนสระว่ายน้ำเพื่อจะดูว่า จริงๆแล้วคนที่มาใช้วิลล่าต่างๆเนี่ยคือเขาอยู่ต่างประเทศแล้วแบบเพื่อนเขามาใช้มาทำงานเป็นยังไง ดังนั้นกล้องก็สำคัญสามารถที่จะออนไลน์ หรือ playback ต่างๆ เวลาแม่บ้านมาความสะอาด มีใครขโมยของไหมมีใครทำเสียหายไหมเขาสามารถ playback ของกล้องต่างๆ ทั้งหมดตรงนี้มันสามารถที่จะทำได้ในแอปเดียว นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่าง พูลวิลล่านี่เขาต้องการก็คือเขาต้องการตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นการ detect จับมนุษย์ ปกติเรา smart home ทั่วไปเราจะมี motion sensor ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้เรามีเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ออกมาที่เป็น human presence เนี่ย มันจะสามารถ detect จับมนุษย์ได้ ซึ่งเขาก็จะใส่เอาไว้อย่างเช่น ห้อง living room ห้องน้ำนะครับ ห้อง kitchen ห้องห้องครัว เวลาเราเดินเข้าไปตรงโซนตรงนั้นเนี่ย ระบบก็จะมีการเปิดไฟตอนกลางคืนนะฮะตอนวันไม่ทำอะไรก็เปิดไฟเอง หรือจะ detection แล้วเปิดแอร์ต่างๆ ขึ้นมาเองได้ ดังนั้นตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเอาส่วนของพวกระบบของ Smart Solution เนี่ยเอามาใส่ อ่าผมลืมอีกอันหนึ่งสิ่งที่เขาต้องการอันคือ doorbell กับ intercom คือในพูลวิลล่าเนี่ยนะครับ มันจะมีตัว doorbell วางอยู่ตรงหน้าพูลวิลล่าแต่ว่าจะมีสกรีนอยู่ตามห้อง living room หรือว่าตรงโถงชั้น สอง เพื่อที่เวลาคนมาตรงกดกระดิ่งตรงพูลวิลล่าเนี่ยเขาวิดีโอคอลเข้ามาที่ตัวอินเตอร์คอมนอกเหนือจากนั้นปุ๊บเนี่ยยังสามารถที่จะวิดีโอคอลเข้ามามือถือเราด้วย คือเจ้าของอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศ ก็สามารถคุยกับคนที่มา เข้ามาดูพูลวิลล่าเราได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย solution ประมาณเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเทรนด์ใหม่ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการท่านไหนเนี่ยสามารถที่จะทำในส่วนของ Smart Pool Villa ได้ แน่นอนครับในเรื่องของการตลาดการ ขายในราคาที่ที่อาจจะสูงแต่ลูกค้าที่เป็นทางด้านของชาวต่างชาติ หรือคนไทยก็แล้วแต่ก็มักจะเลือก แล้วก็เป็นจุดสำคัญเลยนะครับที่เป็นความต้องการที่ที่เราอยู่ได้ลองทำกับทางด้านของ ผู้ประกอบการเนี่ยเขาเขาต้องการนะครับพอมาถึงส่วนที่สองที่เราตอนนี้เรากำลังทำอยู่นะครับ เราก็จะมีร้าน อาหารนะครับ ร้านอาหารเนี่ยเขาจะมี pain point ประมาณว่า lighting ของร้านอาหารของเขาเนี่ย ยกตัวอย่างเราทำพูดชื่อร้านอาหารได้นะครับ ชื่ออังมออยู่ตรงแถว แถวแถวถนนสุขุมวิทต้นต้นสุขุมวิทแถวแถว Twenty Century One ประมาณนั้นนะครับอ่ามันจะมีร้านชื่อบังมออังมอเนี่ยเขาจะแต่งลักษณะของสไตล์เนี่ยเป็นแบบแบบจีน Oldie oldie หน่อยออกจีนแล้วก็ผสมบอกว่าเหมือนแนวโรงเตี๊ยมอะไรประมาณนี้ทีนี้ประเด็นก็คือว่าความต้องการของเจ้าของร้านเขาเนี่ยเขาต้องการว่าตอนประมาณห้าโมงเนี่ยเขาต้องการสร้างบรรยากาศร้านให้มันมัน dim ก็คือการลดแสงประมาณนี้พอไปสองทุ่มนะครับต้องการให้สลัวลงอีกนะครับพอสี่ทุ่มก็คือให้สลัวน้อยที่สุดคือบรรยากาศร้านเนี่ยทางร้านเนี่ยต้องการให้มันเป็น scene หนึ่ง scene สอง scene สามตามเงื่อนไขของเวลา แล้วก็อยากให้ทุกวันเนี่ยเวลากดมากดเปิด ร้านเนี่ยขอให้สีหรือสีสันของไฟเนี่ยมันเป็นความสว่างในแต่ละห้องเนี่ยจัดเซตเอาไว้เนี่ยเป็น scene เหมือนเดิม เขาปวดหัวมากถ้าแบบว่าพนักงานต้องมาปรับสี scene ว่าเอ้ยอันนี้ต้องสว่างแบบนี้อันนี้สว่างน้อยลงอะไรเงี้ยเขาเลยลงทุนจ้าง lighting designer มาเลยซึ่ง lighting designer ก็จะออกแบบ scene ว่าเวลาห้าโมงต้องการนี้ต้องหนึ่งทุ่มเวลานี้สี่ทุ่มเวลานี้จนถึงห้าทุ่มปิดร้านเนี่ย scene จะออกเวลานี้นะครับ ก็มา work กับทาง INZEUS INZEUS ก็เราได้ออกแบบตัวระบบของการเขาเรียกว่า Control Dimmer ก็คือการลดแสงในในร้านเนี่ยไปแต่ละ scene ซึ่งเป็นระบบ smart พอเป็นระบบ smart ปุ๊บเนี่ยพอ work กับทางที่เรียกว่าเป็น scene ที่หนึ่ง scene ที่สอง scene สาม scene สี่ตามเวลาแล้วเราก็ไปตั้งเวลาให้กับทางด้านของร้านดังนั้นร้านเนี้ยพอเปิดร้านมาปุ๊บนะเงื่อนไขเวลาตั้งแต่ห้าโมงหนึ่งทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย scene ทุกอย่างจะโดน fix ไปหมดเลยทำให้ระบบของการ วาง lighting ต่างๆของร้านเนี่ยเป็น เป็นระบบเดิมคือค่อนข้างเสถียรดังนั้นเนี่ยเวลาลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยมันทำให้ร้านต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่จุดเดิมนะร้านที่สองอ่ะไปเที่ยวได้มิลเล่ผับนะครับมิลเล่ผับเนี่ยจะอยู่ตรงทองหล่อนะครับอยู่ประมาณกลางซอยนะครับมิลเล่ผับเขาก็มี requirement ว่า ในร้านเขาเนี่ยเขาต้องการเปลี่ยนผับของเขาเนี่ยเป็น สีสันโหมดสีสันขึ้นมานะครับสีสัน ในโหมดแรกที่เขาเข้าไปที่ร้านตอนแรกๆตอนที่ต้นตอนหัวค่ำเนี่ยมันจะเป็นโหมดประมาณขาวสะอาดดู luxury เหลืองๆนะครับดังนั้นเราก็จะมีควบคุมไฟเป็น scene เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราวางให้มันเป็นแบบแนวออกเหลืองๆดู luxury ดูสวยๆคนกำลังแวะมาทานดื่มอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บพอประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มปุ๊บคราวนี้ไอตัว scene จะเริ่มเปลี่ยนก็จะเริ่มมีการขีดเส้นขึ้นอ่าเช่นเป็นการขีดเส้นตรงบาร์ให้มีสีม่วงขึ้นตรงนี้ให้ไฟมันสลัวขึ้นอะไรเงี้ยดังนั้นของมิลเล่บาร์เนี่ย scene ก็จะมีการเปลี่ยนสีนอกจากการลดแสงแล้วมันยังเปลี่ยนสีได้ด้วยอาจจะเป็นสีโซนนี้เป็นสี อาร์ จี บี ตัวนี้เป็นออกแนวเหลืองหรือจะออกเป็นลายคาดต่างๆตรงเนี้ยตัวมิลเล่ผับเนี่ยต้องการทำแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ไฟนะไฟที่เป็นสีตระกูลที่เรียก อาร์ จี บี ก็คือ Red Green Blue แล้วก็ไปบวกกับไฟที่เป็น ซี ซี ที ซึ่ง controller เราจะควบคุมได้ว่าไฟเนี่ยจะเป็นไฟโทน สิบหก ล้านสีหรือเป็นออกแนวขาวหรือขาวเหลืองก็ได้นะครับ เซตเป็น scene เอาไว้ ดังนั้นพอถึงเวลาต่างๆที่เป็น scene หรือเราเซตเป็น scene ไว้ว่าวันนี้เขาอยากจะแบบปาร์ตี้ออกแนวหวือหวาปุ๊บให้กด scene X scene Y ต่างๆตรงนี้เขาก็สามารถที่จะ ควบคุมจากไอตัว Master Control Pad ตัวเดียวเลย แต่ว่าข้างหลังบ้านเนี่ยมี controller ของ Mille Pub เนี่ยผมจำได้ว่าตัวควบคุม controller มีอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าวงจร คือหมายถึงเขาสามารถเปลี่ยนตัวสีต่างๆที่อยู่ในร้านเขาเนี่ยได้หมด ห้าสิบ controller เลยนะครับ สีจะให้แบบคนละสีเลยนะหมดได้ครบทุกเฉด ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นตัวสำคัญสำหรับธุรกิจร้านอาหาร เพราะว่าวันเนี้ยเขาเขาก็อยากจะโฟกัสในเรื่องของการทำร้านอาหารทำผับของเขาเป็นหลัก ส่วนเรื่องของ lighting ต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการให้ระบบมันง่ายในการจัดการต่างๆ บริหารจัดการ ไม่อยากให้พนักงานร้านมานั่งคอยเซตสีต่างๆ แล้วทุกอย่างใช้ระบบ fix ไปเลยว่าจะมี scene หนึ่ง scene สอง scene สามและ run ตามเรื่องของเวลา ไปเลยว่าเวลานี้จะ run scene นี้ scene นี้ มันก็จะง่ายสำหรับเจ้าของร้านว่าโอเค บรรยากาศร้านอาหารเป็นไปในแบบที่ตัวเองต้องการและออกแบบเอาไว้สม่ำเสมอนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ร้านเนี่ยดูมีบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เผลอๆวันไหนที่อยากจะเป็น scene แบบโรแมนติกออกสีม่วงก็ทำได้ สามารถตั้ง scene ต่างๆขึ้นมาได้ อันนี้เราก็ทำได้นะครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายที่เราพบว่า เจ้าของธุรกิจอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาต้องการระบบ smart ไปใช้นะฮะ อันนี้คือส่วนที่เป็นส่วนของ Smart Office นะอย่างเช่นของ INZEUS เนี่ยเราจะเรียกว่า Home Office Home Office ใน character ก็คือเป็นออฟฟิศที่ไม่ได้แบบไปเช่าตามตามตามตึก building นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีบริษัทต่างๆ ที่เขาแบบ ซื้อตึกมา สี่ ชั้น ห้า ชั้น หรือทำตึกเอง สี่ ชั้น ห้า ชั้นก็แล้วแต่ แล้วก็มีพนักงานอยู่ประมาณสัก สามสิบคนหรือ ยี่สิบ คน หรือประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนประมาณเนี้ย แต่ว่าเนื่องจากว่ามี เป็น base เป็น home office คือเขาก็ทำธุรกิจเนี่ย คือ หนึ่ง การจัดการในเรื่องของ access control คือ คนเข้าออกล่ะ พนักงานเขาจะสแกนนิ้ว เขาจะสแกนหน้า เขาจะทำการ ล็อกตรงไหน ตรงนี้ใครมีสิทธิ์เข้าออกต่างๆ ตรงนี้ ก็ยุ่งยากซับซ้อน แล้วเกิดเขามาใช้พวกระบบล็อกสมัยเก่าเงี้ย มันก็ต้องไปลงทะเบียนแบบ manual ต่างๆ ก็ยากนะฮะ ตอนนี้เขาก็เลยหันว่าเออทำไงให้ตัว access control ต่างๆเนี่ยในออฟฟิศเนี่ยมันมี security มีความปลอดภัย ห้องนี้ใครเข้าได้ต้องรู้ใครเข้าออกต่างๆนี่รู้สอง ตอนนี้กล้องนะครับ ไม่ใช่แค่บ้านคนนะครับออฟฟิศนะของ INZEUS เนี่ยกล้องนี่ประมาณ หก ตัวนะครับ เต็มทุกห้องเต็มทั้งขนาดแค่ สาม ชั้น ถ้าออฟฟิศที่เป็น home office เขาจะติดกล้องทั้งรอบนอกและส่วนที่เป็น common area หมดเลย แม้ทั้งที่ทำงานออฟฟิศเขาก็ติดนะครับหนึ่งคือมันเป็นเรื่องความปลอดภัยของพนักงานของเขาด้วย แล้วก็เวลาเกิดมีของอะไรเสียหายหรือมีขโมยอะไรต่างๆ เกิดขึ้นในออฟฟิศเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นหลักฐานต่างๆนะครับ รวมถึงบางทีเขาก็ใช้ในการแบบบริหารจัดการพนักงานเอ้ยใครเข้าออกมา ออฟฟิศแล้วหรือเปล่าเขาจะรู้หมดจากในระบบของกล้องทั้งหมด ดังนั้น หนึ่ง คือเรื่อง Access Control สอง คือกล้องก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ความถัดมาก็คือเวลาเป็น Home Office เนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนตึก Building Building เนี่ยไฟมันจะปิดเองอ่ะถึงเวลาห้าโมงไฟตรงนี้ปิดเปิดมันเป็นไฟตึก แต่พอมันเป็น Home Office เนี่ยมันก็มีปัญหาละ การเปิดแอร์ทิ้งไว้ การเปิดไฟทิ้งไว้ การเสียบปลั๊กทิ้งไว้ การน้ำร้อนก็เปิดทิ้งไว้นะครับ เสี่ยงกับไฟไหม้ เสี่ยงกับค่าบิลค่าไฟนะของ INZEUS นี่เจอมาเลยนะครับ บิลแรก สี่พัน เดือนที่แล้วมา เจ็ดพัน เนี่ยคือการบริหารจัดการพลังงานรวมถึงพวกโอกาสที่เกิดไฟไหม้ต่างๆในออฟฟิศเนี่ยมันก็มีสูงด้วยนะครับ เรื่องของ Security ต่างๆ ไหนจะรับพนักงานใหม่มาอ่ะมีขโมยเกิดขึ้น จับมือใครดมไม่ได้อะไรต่างๆ ก็เกิดปัญหาตรงนี้ ดังนั้นตัวออฟฟิศตรงนี้ในเรื่องของ Home Security สำคัญมากในการที่เราจะต้องมีนะเป็นเรื่องแรก ถัดมาในออฟฟิศก็คือเราจะทำไงให้อำนวยความสะดวกให้กับตัวพนักงานออฟฟิศในการเข้าทำงานนะอย่าง INZEUS เนี่ยพนักงานออฟฟิศเราเราจะบอกว่า Open twenty-four hour ถ้าใครเป็นพนักงานของ INZEUS แล้วนะครับ ในประตู door เนี่ยเข้าออฟฟิศได้ตลอดเวลาเลย คุณจะมากี่โมงก็ได้ คุณจะออกกี่โมงก็ได้ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง เวลาคุณเข้ามาแล้วปุ๊บ มันก็มีการเซตระบบไฟไว้ว่าต้องเปิดไฟตรงไหนแอร์ตรงไหนนะครับเขาเข้ามาแค่ปุ่มแรกเขาจะมีปุ่มคำว่าเข้าบ้านกดครั้งเดียวปุ๊บ เหมือนระบบมันก็จะมีการเปิดระบบไฟหรือระบบแอร์ที่เป็นพื้นฐานรองรับให้เขาทำงานแล้ว ซึ่งใน INZEUS เนี่ยมันจะมีเบรกเกอร์ ถ้าคุณไม่เปิดเบรกเกอร์นะคุณเอารีโมทแอร์ไปกดเปิดเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้เลยแอร์จะไม่ทำงาน ดังนั้นพอมันมี one touch มาปุ๊บเนี่ยมันจะไปเปิดเบรกเกอร์ ซึ่งเบรกเกอร์ก็จะมีเบรกเกอร์ที่หนึ่งกับเบรกเกอร์ที่สอง มันก็จะ run ให้เบรกเกอร์ทำงานซึ่งเป็นตัว smart ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการจับพลังงานด้วยพูดง่ายๆนะครับพอเสร็จปุ๊บเขาก็สามารถจะเข้ามาในนี้ก็สั่งด้วยเสียง เช่นเข้ามาห้องประชุมเขาอาจจะบอกว่าเออโอเค เปิดโหมด present เปิดม่านไฟฟ้า dim แสงต่างๆทำให้การเดินเข้ามาห้องและทุกห้องของ Smart Office เราจะมีตัว Human Presence Detect อยู่ในห้อง เวลาคุณไม่อยู่ในห้องเนี่ยไป สิบห้า นาที ระบบจะทำการดับไฟดับแอร์เอง ซึ่งมันก็เหมาะสมกับการที่คนเรามีเยอะๆ แล้วเราเข้าๆออกๆแล้วสุดท้ายแล้วมันไม่มีคนอยู่ แล้วเราก็จะต้องไปบอกพนักงานว่าเออทำไมคุณไม่ปิดแอร์ล่ะ เปิดแอร์นี้ไว้ ใช้ระบบการควบคุมเลยเบ็ดเสร็จจากตรงนั้น ระบบก็ปิดแอร์เอง เวลาเขาเข้ามาใหม่เขาก็มาเปิดแอร์เปิดไฟใหม่ โดยระบบ detection จากมนุษย์ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ที่ดีที่สำคัญเรามีกล้อง เราสามารถ track กล้องได้ เราสามารถ track ในส่วนของตัว door lock ได้ว่าใครมาสแกนนิ้วเข้าออกเมื่อไหร่ขนาดกล้องของในออฟฟิศเราสามารถ snapshot ได้ด้วยว่า อย่างสมมติผมดูวันเสาร์อาทิตย์มีใครเข้าบ้างนี่ snapshot ถ่ายรูปพนักงานคนนี้ออกเข้ามากี่โมงกี่โมง ใครมาส่งของกล้องหน้าบ้านถ่าย snapshot เลย เวลาของหายเนี่ยเราไล่ snapshot จากในหน้าบ้านนะ playback ดูอ๋อ จริงๆแล้วคนมาส่งเวลานี้แล้วมีพนักงานคนนี้หยิบไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ทุกอย่างเนี่ยเราใช้ automation ทั้งหมดนะครับดังนั้น Smart Office ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ช่วยให้การบริหารออฟฟิศหรือการทำงานออฟฟิศนี่มันง่ายขึ้นเหมาะสำหรับเด็กรุ่นใหม่เข้ามาออฟฟิศคือเดี๋ยวนี้มันจะไม่มีแบบ รุ่นปัจจุบันที่แบบว่า ออฟฟิศเปิดเก้าโมงแล้วก็มีคนมารอคิวอยู่ประมาณสักแปดโมงสี่สิบแล้วก็นั่งรอเล่นมือถือรอเงี้ยไม่มีแล้วครับต่อไปคือใครอยากจะเข้ากี่โมงก็เข้าแล้วเขาก็บวกแปดชั่วโมงไปใช่ไหมครับเขาก็ทำงานไปพอเขาเลิกกี่โมงก็ออกใครพอออกคนสุดท้ายเขาก็ทำการกดซีลออกบ้านปุ๊บก็ดับทั้งหมดเองถ้าไม่ดับทางด้านของผู้บริหารมาเปิดดูว่ามันเปิดค้างที่ไว้ผมก็ตั้งเวลาเลยว่า ห้าทุ่ม ถ้าไม่มีใครดับระบบจะดับตัวเองผมก็ทำให้ระบบมันดับเองได้ทั้งหมดแต่อันนี้ไม่ดับกล้องนะหมายถึงดับไฟดับแอร์ทั้งหมดดังนั้นผู้บริหารก็อุ่นใจว่าอืมยังไงเกินห้าทุ่มเนี่ยมันก็ไม่มีใครมาจะต้องมาแบบเปิดอะไรทิ้งไว้ในนี้นะครับการประหยัดพลังงานสำคัญมากปัจจุบันเรื่องไฟไหม้ก็สำคัญในออฟฟิศปัจจุบันดังนั้นตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ เรา INZEUS อยากจะแชร์ว่า วันนี้ที่เรามาพูดเนี่ยมีอยู่สามเรื่องเรื่องแรกคือธุรกิจพวกบ้านจัดสรรพูลวิลล่าเราสามารถจะเอาระบบ Smart Solution มาใช้ยังไงเรื่องที่สองนะครับในส่วนของร้านอาหารพวก Lighting ต่างๆการควบคุม Lighting ต่างๆอาหารให้เป็น Automation เนี่ยเราจะทำยังไงและเรื่องสุดท้ายในส่วนของออฟฟิศต่างๆการบริหารจัดการ Home Security อ่า Office Security กล้องต่างๆรวมถึง Home Automation ต่างๆในออฟฟิศเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงเพื่อสุดท้ายแล้วเราเอาระบบ smart มาลงทุนไปเพื่อป้องกันความเสียหายกับองค์กร ทำให้ชีวิตพนักงานสะดวกสบายแล้วก็ผู้บริหารก็สบายใจได้ด้วยทุกคนตอบโจทย์ด้วยระบบ Smart Solution ทั้งหมด ถ้าท่านคิดว่าสนใจในรายละเอียดต่างๆในเรื่องนี้ที่เราแชร์ไอเดียนี้สามารถที่จะติดต่อเรามาได้นะครับหนึ่งเข้ามาทาง Facebook ที่เป็นเพจ INZEUS Home เพจ Smart Living by INZEUS อ่ะอันนี้สามารถ inbox เข้ามาได้เลยจากในช่องทางนี้หรือสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะเข้าไป search ในเว็บไซต์เรานะครับ inzeus dot com นะครับแล้วก็จะมีเว็บอีกตัวหนึ่งชื่อ inzehome dot com แล้วก็ถ้าจะคุยในในแชทเราก็จะมี ไลน์ แอดนะจะเป็น ไลน์ at sign นะครับ I N Z E U S นะครับสามารถที่จะคุยมาใน ไลน์ แล้วเราจะมีทีมแอดมินคุยกับท่าน แล้วก็มี TikTok นะครับ Smart INZEUS อ่า Instagram ก็ Smart INZEUS Smart INZEUS นะครับสามารถจะ search ได้ search คำว่า INZEUS เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นมาทั้งหมดในตรงนี้แล้วก็ contact เรามาเรายินดีพร้อมจะออกแบบหรือให้คำปรึกษาช่วยท่านในการที่ตอบโจทย์ requirement ของท่านได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ทุกท่านได้มารับชมในไลฟ์สดของทาง INZEUS นะครับผมดอน INZEUS นะครับสวัสดีครับ